นี่ตรงนี้ก็สวยลูก
พรุ่งนี้นะครับก็จะประมาณในเพลงประมาณนี้ ชุดการแสดงเราจะมีโชว์หรือการนะครับประกวด นะครับ ประกวดความสวยงามบนเวทีรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท อ่าใครจะได้รับนะครับ บนเวทีพรุ่งนี้พร้อมถ้วย ถ้วยยังก็จะว่ากัน <laughs> นะครับแล้วก็ในส่วนของ นะครับสคริปต์การแสดง เดี๋ยวเราจะจับลงในวันนี้ ให้ศิลปินนักแสดงทุกท่านได้รับทราบ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับเราเตรียมตัว ลงทัวร์ชลบุรีและบ่อวินนะครับหลังจากเสร็จไลฟ์ นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ขอบคุณทีมงานทุกๆแผนกนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน ในการไลฟ์กลุ่มเปิดในวันนี้นะครับ เอาถือว่าเป็นการทดสอบระบบไปน้ำนะครับอ่าซีนไฟ นี่แล้วก็ระบบกราฟิกนะครับ บนเวทีในฤดูกาลนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็จะเหลือแต่ นะครับระบบ sound ที่เต็มรูปแบบ นะครับของทีมงานของเรา ขอบคุณทีมงานช่างไพมงคลสตู นะครับ พี่ชายที่เบิ่งแย่งกัน พี่น้องถือว่าเป็นการทดสอบระบบ จากแสงสีเสียงครับนี่ ลองได้เบิ่งได้ชม ขอแสงเต็มเลยครับ เต็มเวทีเลย ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับนี่คือการทดสอบเทียบระบบครับ เอาฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับในฤดูกาลนี้ของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องสนอกสนใจนะครับอยากว่าจ้างก็ติดต่อมาได้โดยตรงครับกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ครับติดต่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดโดยตรงได้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เขามาเชียร์เขามาสนับสนุนเขามาเป็นนะครับส่วนหนึ่ง ในการแสดงในการชมนะครับขอบคุณ นะครับจากใจจริงครับ ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกับบรรยากาศของระบบ นะครับบนเวที ในฤดูกาลนี้ของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ เอาสุดท้ายนี้ครับช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ ในนาม ผู้บริหารของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับกะผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องประการใดกะ กราบประทานอภัยมิตรรักแฟนเพลงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สุคนนะครับถือว่าเป็นปีแรกหรือฤดูกาลแรกของทีมงานที่ได้ก่อตั้งและก็สร้างวงขึ้นมาในเวลานะครับเกือบห้าเดือนเต็มๆนะครับที่เฮาได้ นะครับ เตรียมผลงาน สู่สายหูสายตาของพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับได้เบิ่งได้ชมทั่วโลกทั่วประเทศนะครับจังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจลูกหลานต่อไปเด้อนะครับถือว่าฮักแพงกันครับซอยสั่งซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับตลอดไปอย่าถิ่มอย่าป๋าลูกหลานเอาพี่น้องที่เขามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขอให้มีความสุขขอให้มีแต่สิ่งดีๆกับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู่คู่สู่คนสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้กะคงเสียไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ